ปราสาทสายฟ้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ปิดดีลคว้าตัว จอเย เดสโปโตวิช กองหน้าชาวเซอร์เบีย เสริมทัพสู้ศึกฤดูกาล 2025/2026 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงคว้าตัว จอเย เดสโปโตวิช ดาวยิงชาวเซอร์เบียวัย 32 ปี ที่เพิ่งหมดสัญญากับโบแรกบันยาลูกา ทีมรองแชมป์ลีกสูงสุดของบอสเนียในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวจะเข้ามาเพิ่มมิติความอันตรายในเกมรุกให้กับทัพปราสาทสายฟ้า เดสโปโตวิชเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังจากระดับเยาวชนกับเรดสตาร์เบลเกรด สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเซอร์เบีย ก่อนจะย้ายไปอยู่กับสปาร์ตักสลาติบอร์และได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่ครั้งแรกเมื่อปี 2011 ทำผลงานยอดเยี่ยม ลงสนาม 55 นัดยิงไป 16 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ จากนั้นเขาเดินหน้าพัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่อง ผ่านประสบการณ์ในลีกคาซัคสถานกับหลายสโมสร ไม่ว่าจะเป็นเชติซูตันดีโกแกน FC ไครัตอัลมาตี FC อัสตานาและโทบอลคอสตาเน่ร่วมกันลงสนามมากถึง 132 นัด ยิงได้ 39 ประตู และ 11 แอสซิสต์ ต่อมาเดสโปโตวิชย้ายไปค้าแข้งในศึกรัสเซียนพรีเมียร์ลีกกับสโมสรดังอย่างโอเรนบูร์กรูบินคาซาน และอาร์เซนอลทูลา ลงสนามรวม 95 นัด ยิงไป 30 ประตู และอีก 11 แอสซิสต์ ในปี 2023 เขาออกเดินทางสู่ประเทศมอนเตเนโกร ร่วมทีม FK บูดูชิโนส ลงสนาม 20 นัดยิงได้ 10 ประตู ก่อนย้ายไปโบแรกบันยาลูกาในฤดูกาลถัดมา และทำผลงานได้อย่างโดดเด่น ยิงไป 18 ประตู 7 แอสซิสต์ พร้อมคว้าตำแหน่งดาวซัลโวของทีม ล่าสุดเดสโปโตวิชหมดสัญญากับต้นสังกัดเดิม และตัดสินใจย้ายมาร่วมทัพบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุก โดยเจ้าตัวจะสวมเสื้อหมายเลข 21 ลงช่วยปราสาทสายฟ้า ไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาล